ด้วยกฎแห่งการทวีคูณนั้น 1 กลายเป็น 2 2 กลายเป็น 4 4 กลายเป็น 8 ค่ะในธุรกิจนี้ฉันเริ่มทำธุรกิจกันแค่4คนค่ะ4คนนี้ทำงาน10ปี ข้างล่าง downline คิดว่ามีกี่คนที่ซื้อสินค้าคะ ในวันหนึ่งมีคน 30,000 คนซื้อสินค้าค่ะเป็นอย่างน้อยเลยวันไหนเยอะหน่อยก็ 40,000 คนมาซื้อสินค้าที่มาร์ทของฉันค่ะ แต่เริ่มธุรกิจจากคนแค่4คนค่ะ ถ้าเรา4คนขายแล้วก็จบไปคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่ใน4คนนี้เราได้รับการแนะนำคนมาเรื่อยๆแนะนำแนะนำจนสร้างเป็นนักธุรกิจองค์กรนี้ทำงานกันจนครบ10ปีวันนี้ ฉันไม่อิจฉาห้างสรรพสินค้าเลยค่ะ คิดว่ามาดราคาถูกจะมีคนเข้าถึงวันละ 10,000 คนไหมคะ ฉันไม่มีหน้าร้านค่ะ ฉันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องซื้อของมาตั้งให้เต็มร้าน แล้วก็ไม่มีพนักงานเฝ้าร้านด้วย แต่ผู้บริโภค 30,000 คนมาซื้อสินค้าที่มาดฉันในทุกๆวันมีแต่คนที่ซื้อจริงๆนะคะ คนที่ไปห้างดูอย่างเดียวไม่ซื้อก็มีเยอะใช่ไหมคะแต่มาดของฉันนับจำนวนคนที่ซื้อสินค้าจริงๆได้วันละ 30,000 คน กฎแห่งการทวีคูณของธุรกิจเครือข่ายมันน่ากลัวแบบนี้เลยค่ะ ถ้าพับกระดาษ A4 50 ครั้งจะไปถึงไหนคะ ได้ความยาวไปถึงพระอาทิตย์เลยค่ะพับแค่50 ครั้งเท่านั้น เริ่มจากแค่4คน แต่ทำงานหาผู้บริโภค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆด้วยวิธีนี้ทำมา10 ปีจนมีผู้บริโภคเป็น 30,000 คน ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ธุรกิจแพลตฟอร์มแล้วใช่ไหมคะ ฉันกำลังทำมันอยู่ค่ะ กำลังทำอยู่ ฉันมีมาดขนาดใหญ่ในชื่อของคิมยอนซุกค่ะ ฉันเป็นหนึ่งในเศรษฐี 0.001% ถ้าฉันไม่เจอเครื่องมือที่ชื่อว่าอะโทมี่จะเกิดเรื่องแบบนี้ไหมคะ ทุกคนก็ด้วยฉันก็ด้วยสามารถสำเร็จได้ เราได้พบกับเครื่องมือนี้ แล้วค่ะ แต่ของฉันอาทิตย์หนึ่งมีรายได้ 200,000 บาทค่ะ แล้วเดือนหนึ่งก็ได้ Master Chief โบนัส2ครั้งครั้งละ 800,000 บาท ฉันได้ขายยาสีฟันแปรงสีฟันไหมคะ แม้ฉันจะไม่ได้ขายอะไร แต่ด้วยสมาชิกที่ฉันสร้างมาตลอด10 ปีที่ ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ค่ะ เรา Auto Sales Master ที่อยู่รวมกันในวันนี้ แสดงว่าในองค์กร คุณมีผู้บริโภคและมี partner คนที่ร่วมทำงานกับคุณ ถ้าดูสิ่งที่ฉันทำงานมาจนถึงวันนี้ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ฉันทำงานมาเทียบกับสิ่งที่ฉันลงแรงไป ผลลัพธ์ที่ได้มันมหาศาลมันยิ่งใหญ่มากค่ะ ฉันได้ค่าคอมเดือนละเกือบ6ล้านบาทค่ะ ฉันทำอะไรไปบ้าง แค่เปลี่ยนสินค้าที่ใช้แล้วเอาไปบอกต่อทำไป10ปีได้6ล้านบาท มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องที่คนธรรมดาอย่างเราจินตนาการไม่ออกเลย ชีวิตการเป็นอิมพีเรียลมันมีความสุขมากๆเลยค่ะ10ปีที่แล้วทำไมฉันถึงไปเลือกอะโทมี่ได้ ในสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนต่างลำบากแต่ฉัน มีความสุขจนฉันรู้สึกผิดที่จะพูดมันออกมาเลยค่ะ พวกเราทุกคนได้เจอกับเครื่องมือที่จะทำให้คุณมีชีวิตแบบฉันได้ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะแล้วไปเจอกันที่จุดสูงสุดนะคะ
와우! 여러분, 애터미의 사조가 백조라는 건 다들 알고 계시나요? 네, 오늘 우리 김현숙 New Imperial Master님의 의상이 정말 한 마리의 우아한 백조와도 같은데요.
네, 김현숙 New Imperial 마스터님의 환한 미소가 오늘따라 더 매력적이신 것 같습니다. 진심으로 축하드립니다. 오늘 정말 백조처럼 우아하고 아름다운 모습이십니다.
네, 정말 너무나도 아름다운 모습이신데요. 여러분, 끝까지 박수 부탁드리겠습니다.
네, 회장님께서 직접 에스코트 해주고 계십니다. 네, 박한길 회장님께서 축하를 해주고 계시고요. 리더님들께서 한 분 한 분 축하를 해주실 것입니다.
네, 역사적인 임페리얼 마스터 탄생 축하 현장입니다. 이 자리에 함께한 우리 모두의 꼭 기쁨이자 희망의 순간인 것 같습니다. 네, 여러분, 마지막까지 축하의 박수 부탁드리겠습니다.
무대 위에 네, 날아오신 것 같습니다. 승급 트로피 수여에는 박한길 회장님께서 수고를 해주시겠습니다.
네, 너무나 아름다운 모습이죠. 여러분들도 이 무대를 꿈꾸는 오늘 밤이 되셨으면 좋겠습니다. 네, 승급 트로피 수여에 박한길 회장님께서 수고해 주시겠습니다. 함께 두 손으로 잡아주시면 되겠습니다. 네, 여러분 큰 박수 부탁드립니다. 회원번호 6147, 회원 성명 김연숙. 귀하는 꿈을 이루고자 하는 열정과 노력.
네, 10억 지게차의 꿈이 실현되는 순간인데요. 와우, 여러분 누구신가요? 네, 맞습니다. 박한길 회장님께서 직접 10억을 싣고 이곳 무대로 오고 계시는데요. 자, 무대에 오르기까지 마지막까지 힘찬 박수를 부탁드립니다.
네, 두근두근 두근두근 두근. 얼마나 기다리던 순간일까요?
네, 맞습니다. 얼마나 떨리고 설레었을까요? 네, 우리 임페리얼 마스터님 두 손을 벌려. 네.
네, 여러분들도 생생하게 꿈꾸시길 바라겠습니다.
여러분, 10억이 지게차로 띄어졌습니다.
여러분 박수 부탁드립니다.
둘, 셋. 여러분, 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다.
네, 10억이 전달되었습니다. 함께 기념사진 촬영하시도록 하겠습니다. 네, 10억을 끌어안으시고, 네, 얼마나 기다리셨겠습니까? 함께 사진 촬영하시겠습니다. 하나, 둘, 셋! 애터미!
네, 멋지십니다. 정말 다시 한번 축하드립니다.
네, 이어서 월 후원 활동비 1,000만 원, 그리고 대형 승용차 지급.